สวัสดีครับวันนี้มาพบกับช่องวัยรุ่นสายแบกอีกแล้วครับ วันนี้ก็จะพา มารื้อเทอร์โบนะครับ เทอร์โบซิ่ง น่าจะไป น้ำมันรั่วท้ายนะครับ น้ำมันรั่วท้ายมา ข้างหน้าก็จะเหมือนมีรอยฟาดมา ก็จะแกะดู ไปดูกันเลยครับ ว่า จะเสียหายมากไหม จะซ่อมได้ไหมครับ อุปกรณ์เราก็มีแค่นี้ เครื่องมือเอามานิดเดียวครับ ไม่มีขาตั้งกล้องเหมือนเดิมนะ แล้วแรกก็เบอร์ 10ไอเทอร์โบซิ่งตัวนี้ก็จะมีผลเสียอยู่นะครับ เขาจะเชื่อมปิด ชิงมา จะไม่ได้มีเวสเกตกระป๋องจะเชื่อมปิด ชิงไอเสียมา นี่ครับผม รอยเชื่อม ดูคร่าวๆก็จะ รั่วใบหลัง ไปแกะกันเลยครับ ช่วงนี้ไม่ได้ค่อยได้อัพคลิปเลยครับไม่มีเวลา ทำแต่งานประจำ ค่อยโฟกัส แล้วขันไอ้เข็มขัดนะครับ เข็มขัดจะเป็นเบอร์ 73.0 ที่แม็ก 3000 ต้องขันออก มันก็จะออกยากหน่อยต้องเอาอะไรตีครับ หาที่ตั้งกล้องก่อน ไม่ได้
เติมแสงหนึ่ง
ก็จะรื้อให้ดู แล้วเราก็เคาะเคาะหน่อยครับ ออกแล้ว อันนี้ถามได้ว่านี่ครับ ไม่โฟกัส นี่ใบรั่วจริงๆครับ รั่วแต่ว่ายังแน่นๆอยู่ครับ ยกซ้ายยกขวาไม่ออก ชิบแยกไว้ ต่อไปผมก็จะแกะฝาหน้าครับ เป็นเบอร์ 8แกะฝาหน้าน็อตมี 1 2 3 4 5 6 ตัว ทำการแกะฝาหน้า แกะฝาหน้าครับ ก็ไปดู ฝาหน้าก็ มีรอยฟาดมาครับ รอยฟาดมา ใบวินเล็ต 2 3 4 5 6 7ใบ แน่นๆครับ รอย ก็จะไปรื้อใบหลังเลยต่อไปครับ เป็นเบอร์12 8แฉก ตรงนี้น่าเบอร์8ครับ เทอร์โบ ขันออก เป็นซ้ายขันเข้าเป็นขวานะครับ ขันออก ขันออกจะเป็นขวา ขันเข้าจะเป็นซ้ายนะครับเป็นเกลียวซ้าย ถอดแล้วครับ ก็จะมาดู ใบ ก็ยังสวยๆอยู่นะครับยังไม่มีรอย ไหม้ เทอร์โบซิ่งครับลูกนี้ ก็จะดูแกนนะครับว่า คลิปนี้จะรื้อนะครับ ใบรั่วครับ แต่แกนก็ยังไม่ลายมากครับ ดูคร่าวๆ ก็จะมาดูไอ้ตัวรูตรงนี้ครับว่ามันสึกไหม ตรงร่องแหวนก็ใช้ได้อยู่ครับไม่สึก แต่ข้างหน้านี้ ก็จะเปลี่ยนชุดซ่อมแหวนอย่างเดียว ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะรื้อฝาออกมาดู ว่าจะอาการพังเยอะไหม ต่อเลยนะครับ ก็จะมาเอาน็อตออกดู ข้างในนะครับ น็อตเป็น6แฉก นี่ครับน็อตก็จะเป็นเบอร์นี้ ดูข้างในว่าเป็นยังไง ปุ๊บ เพจอะไรก็ยังโอเคอยู่นะครับ แต่จะเปลี่ยนแหวนตัวนี้ใหม่ น่าจะหลวมไปแล้ว ต่อไปก็จะดูตัวนี้ ว่าเป็นกันรุนซิ่งหรือกันรุนธรรมดาครับ ตัวนี้ไม่ได้ ไปดูนะครับว่าเป็นกันรุนซิ่งหรือเป็นกันรุนธรรมดา อีกหนึ่งตัวไม่ออก ออกแล้วครับ ขอดูกันรุนหน่อยว่า ซิ่งหรือธรรมดาครับ ไม่โฟกัส กันรุนซิ่งครับ มีรอยหน่อยนึง เป็นรอยครับ